สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ เป็น Honda นะครับ CBR นะครับ 250 RR นะฮะ ปี 2018.19 นะครับผม คันนี้สภาพสวยนะครับ สีดำเดิมๆนะครับ ลูกค้าเก่าแค่ลอกสติกเกอร์ออกเท่านั้นนะครับ คุมโทนให้เป็นสีดำทั้งคันนะฮะ สวยมากนะครับคันนี้ ของแต่งนะครับ มีชิวหน้านะครับผม ชิวหน้าแต่งนะครับ ของเดิมมีให้นะฮะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นท้ายสั้นนะครับ นี่เลยนะครับ แบบพับได้นะครับ พับเก็บได้ จะเอาออกหรือพับเข้าข้างในก็ได้นะครับ ท่อยังเป็นท่อเดิมนะครับผม ยางหน้าหลังดอกเต็มนะฮะ ดูเครื่องยนต์นะครับ สวยใสสะอาดมากนะครับ ตัวรถนะครับ ตรวจเช็คพร้อมใช้งานแล้วนะครับผม ชุดสีนะครับ ไม่มีล้มแปะใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยใสนะครับ ไร้ริ้วรอยเลย กระจกยังเป็นกระจกเดิมนะครับผม สวยสะอาดมากนะครับ ด้านบนนะครับจะมีกันรอยถังน้ำมันนะครับ แล้วก็แผงคอนะฮะ กุญแจ2ดอกครบเลยนะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์นะฮะ คันนี้เลขไมล์วิ่งมา 5,900 โลนะครับผม เลขไมล์น้อยนะครับ ชุดสีฝั่งซ้ายสวยเหมือนด้านขวานะฮะ ตัวรถนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพเหมือนป้ายแดงเลยนะครับ ไมล์แค่ 5,000 โลเท่านั้น คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ราคาเงินสดนะครับ อยู่ที่ 129,000 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย คันนี้นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม เครดิตดีนะครับ ออกรถแค่ 9 บาทเท่านั้นนะครับ ยอดผ่อนอยู่ด้านข้างนะฮะ ใครสนใจนะครับติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ